สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีหนวดดำเข้าแต่ก่อนอื่น ผมอยากเอาข่าวดีมากกว่านั้นมาบอกก่อน แต่ขอนิดนึงก่อนก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ คือเมื่อวานผมไลฟ์และผมก็บอกแล้วว่าไอตอนตู้แชงหมดเนี่ยอาจจะเป็นตู้หนวดดำก็ได้ หรือคือไม่คิดว่าแม่งจะมาจริงๆ เออเออก็ตอนที่ผมไลฟ์เมื่อวานนะนะตอนที่ช่วงคำถามอ่ะผมก็บอก แล้วมันมาจริงๆก็ตามนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะว่าไอ้ก่อนหน้าเอ้ยก่อนหน้าที่เราจะคุยถึงหนวดดำเนี่ย เราเว้นวรรคก่อน เราไปคุยถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก่อนดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้แบบ ไม่บอกไม่ได้คือเฮ้ยอ่า เฮ้ยเลยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเล่าคือเนื่องจากว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะผมมาตอนบ่ายสามเป๊ะเลยนะเซิร์ฟเปิดแล้วเข้าเลยนี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะเอาง่ายๆคือเข้ามาอัปเดตให้ก่อนเลยอะคือแบบ เรื่องนี้สำคัญที่สุดและเป็นอย่างแรกที่ผมเข้ามาผมดูดูเป็นอย่างแรกเลยอะ เห็นอะไรไหมครับ เห็นยัง เห็นยัง แต่คนนี้ไม่มั่นใจนะว่าทำไมรอด คนนี้ไม่มั่นใจถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมเคยเห็นว่าเขาใช้โปรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะไม่นี้ไม่มั่นใจไม่มั่นใจจริงอันนี้ขอขอโทษด้วย แต่เอาง่ายๆว่าเรือ จี จี ที่เราสงสัยโดนไปเป็นบางส่วนแล้วก็ในส่วนของไอเนี้ยไอเนี้ยก็โปร ไอเนี้ยโปรเลยล่ะแต่รอดครับเอาง่ายๆก็คือว่ายังมีส่วนหนึ่งที่โดนส่วนหนึ่งที่รอดอ่ะมันยังเป็นแนวนั้นอยู่แต่ถามว่าเออเรือ จี จี มึงโดนแล้วนะครับเอาง่ายๆคือมึงโดนแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมดูแค่ด้านบนนะแต่ว่าไอ้ด้านล่างอ่ะยังไม่ได้ดูแล้วจากนี้คิดว่าตัวเกมน่าจะทำการแบนเรื่อยๆคิดว่าแบบนั้นนะครับส่วนตัวที่โดนก็คือ อ่าเดี๋ยวนะดูแป๊บหนึ่ง ไม่น่ามีแล้วนะ ส่วนตัวที่เหลือก็น่าจะเป็นคนเก่าๆอ่ะที่โดนไปแล้วเอาง่ายๆว่าเหมือนแบบ มาแบนอันดับต้นๆเหมือนกับว่าตัวเกมอ่ะจะเช็คจากสมมุติถ้าถ้ามันใช้แบนหรือใช้โปรเนี่ยส่วนใหญ่จุดมุ่งหมายของคนเหล่านี้ก็คือต้องการเอาติดอันดับถูกป่ะ แล้วถ้าติดอันดับหมายความว่ามันก็ต้องเนี่ยมาอยู่ในหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย ดังนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วครับถ้าคนติดอันดับเนี่ยประมาณนี้ยังไงแม่งก็คือมันเช็คได้เลยอะว่าโปรหรือเปล่าและส่วนคนจำพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับเอ่อเรียกง่ายๆว่าอย่าง Twitter เนี่ยผมกลับไปรายงานเนาะแต่ทีนี้พอเข้าไปแล้วคนทำการแคปจอของ ไอ ดี พวกนี้ไว้อยู่แล้ว คือแบบผมแทบจะไม่ต้องรายงานอ่ะเพราะมีคนรายงานแทนไปแล้วไงอันนั้นคือข้อแรกและข้อที่สอง คนอื่นๆอาจจะไม่กล้าทำต่อเหตุผลเป็นดังนี้นะครับอ่าเดี๋ยวต้องคุยก่อนก่อนที่จะบอกว่าไม่กล้าเนี่ยมันมีอีกกรณีหนึ่งที่กล้าด้วยเออต้องคุยงี้แต่ไอกรณีที่กล้าส่วนใหญ่จะเป็น ไอ ดี ไก่ซึ่งผมเจอแล้วอย่างตัวอย่างเช่นเลยว่าแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบเงี้ยเป็น ไอ ดี ไก่อ่ะ เออเป็น ไอ ดี ไก่เอามาเล่น นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมก่อนต้องเอาเอาให้เห็น อันนี้คือเซิร์ฟมัน คนเข้าเยอะมากนะ คือเดี๋ยวโหลดแป๊บ โอเคมาละ อย่าง ไอ ดี เนี้ยฟูไหม ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ถ้าขายราคาไม่น่าต่ำกว่า แปดหมื่น นะครับ ไม่น่าต่ำกว่า แปดหมื่น นะ เรียบร้อย ซึ่งโดนไปแล้ว ซับดูดิ นี่นี่มันจะตันแล้วนะ คือ ไอ ดี มึงสวยขนาดนี้มึงยังเล่นโปรอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ โคตรสวยเลยเนี่ย เห็นป่ะ ตัว Legend เนี่ยสามดาวด้วยครับ คือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันอ่ะ อ่ะ โอเค ถือว่า ไอ ดี หลักๆโดนไปแล้วนะฮะ พอโดนเสร็จปั๊บหลังจากนี้พวก ไอ ดี ฟูฟูอ่ะ จะไม่กล้าเล่น อันนี้คุยก่อน ฟูจะไม่กล้าเล่นเลยครับ แต่ ไอ ดี ที่มันอาจจะเล่นคือ ไอ ดี ไก่ อันนั้นแหละฮะ อย่างอันนี้ ไอ ดี ฟูไหม ก็ไม่ฟูเท่าไหร่แต่แบบกลางๆ ประมาณผม แต่อันนี้ก็หลักหมื่นแล้วไง อ่า อันนี้ชัดเจนนะ นั่นเอง อ่ะ โอเค ก็คือเป็นการยินดีสำหรับเรื่องโปรละกัน ถามว่าแคมเปญนี้หยุดได้หรือยัง แคมเปญว่าไม่ต้องเติมเงิน ส่วนตัวผมมองว่า จะเติมก็ได้ แล้วตอนนี้เติมได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเกมอย่างน้อยก็ เอาไอ้ตัวแบบหลักๆอ่ะ หลังจากนี้ถ้าใครเล่นแล้วโดนแคปจออ่ะ พอคนเอาไปรายงานอ่ะ คนกลุ่มนั้นมีสิทธิ์โดนสูงมาก ดังนั้นคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ไม่เข้ามาเล่นแน่ แต่ต้องคุยกันว่าอ่า บันไดไม่ไม่ได้แก้โปรนะ เออ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยคือการแก้ที่โปรแกรมและโปรมันไม่มีถูกป่ะ แต่ไอ้รอบเนี้ยที่เจอเนี่ยมันไม่ได้แก้โปรนะ แต่ถ้าใครเจอแคปจอเอาไปแจ้งบนทวิต ครับ ถ้าเขาเห็น ก็ทำการแบนเลยครับ เออ มันจะเป็นแนวนั้นแทนนะครับ คือมันไม่ได้แบนโปรนะ คำแนะนำหลังจากนี้คือใครเจอโปรแคปหน้าจอ หลังจากนั้นส่งเรื่องไปที่ทวิตของบันไดโดยตรงเลย นั่นเองนะวันพีซบ o ลตี้รัสอะแหละ เออ ส่งไปเลยครับ เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ช่วยๆกันหลังจากนี้ละกันนะครับ ส่วน challenge นี้มาแล้วใครอยากเติมตามสะดวกไม่มีปัญหาจบตามนี้ ถือว่าแจ้งข่าวดีแล้วเรียบร้อยโอเค แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวหนวดดำของอยากเสริมอีกนิดนึงนะครับ คือตอนนี้มีคนใช้โปร อี เอ็กซ์ พี ต้องคุยก่อนคำว่าโปรหรือคุณโกงผู้เล่นคนอื่น โกงคือโกง อยากให้เข้าใจเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ แต่ถามว่าโกงในจุดนี้มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันต่างกับอาโปรช็อตทั้ง map อะไรอย่างเงี้ย งงว่าอันนั้นน่ะคนเดือดร้อนแน่ๆ ทุกคนไม่โอเคสุดๆนะครับ แต่สำหรับตัว อี เอ็กซ์ พี บางคนก็เครียด บางคนก็ไม่เครียด ซึ่งไม่มีผิดถูกนะครับ คนเครียดก็คือเครียดเพราะบางคนแบบโอ้ยกูต้องลงแบบ Survivor ตั้งนานกว่าจะได้อะไรผมลงผมผมก็ลงเป็นปีนะกว่าจะครบ แต่ใคร คือสำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสนะผมบอกแล้วเพราะว่ามันเป็นโปรที่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สำหรับผมอะเฉยๆผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่ย้ำก่อนโปรโกงคือโกง ให้เข้าใจจุดนี้ก่อนนะ โกงคือโกงนะไม่ต้องมาครับเอ้ยไม่ไม่คือมันไม่ต้องมาเถียงกันอะเคลียร์นะอ่ะจากนั้นเราไปคุยถึงตัวหนวดดำกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับตัวหนวดดำนั่นเองคือมันมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีแรกสำหรับคนที่ไม่มีเพชรเกมก็ใจดี เติมสิจ๊ะ เรียบร้อยนะฮะ คือเกมอ่ะมันชอบเป็นแบบนี้ เอาตัวหนึ่งมาให้สุ่มก่อน จากนั้นก็จะเอาอีกตัวหนึ่งมาให้สุ่มโดยที่แบบ ฉันเข้าใจเธอนะ เธอคงไม่มีเพชรเหลือแล้วสิ อ่ะ งั้นเธอก็สุ่มสิ งงอะ มันมาเป็นอารมณ์นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสุ่มแบบนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่มีการันตี แต่ประเด็นคือแค่สามร้อย ซึ่งรอบที่แล้วอ่ะของหนวดดำก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน สำหรับอ่ามันมีอยู่สองกรณีนะครับ เนี่ยนะอัตราอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะด้วย อ่าถามว่าเยอะนะ ดังนั้นก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วกัน อย่างแรกก็คือใช้เพชร ทำการเปิดไปเลยนะครับ ส่วนอย่างที่สองคือใช้บัตรแบบเมื่อกี้เติมได้เลย แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่นะ ไม่มีผิดถูกนะ แต่เดี๋ยวผมขอย้ำก่อนนะครับว่า ไอ้ตัวหนวดดำเนี่ย การการันตีใช้อยู่แค่ แปดร้อย เท่านั้น เพราะทั้งหมดจะมีอยู่แค่เนี่ยห้ารอบ หนึ่งรอบใช้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบ เพชรเท่านั้น และได้อันนี้หก หมายความว่าเราต้องสุ่มอันนี้ให้ได้ห้ารอบถูกไหมหนึ่งรอบมาได้หกไง เออ เท่ากับว่าห้ารอบหกคูณสามสิบอ่ะ งงป่ะหกเฮ้ยหกคูณห้ามันเท่ากับสามสิบ เออ นั่นแหละก็หมายความว่าห้ารอบก็คือใช้ประมาณอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองนะครับ อ่า ตามนี้นะ การันตีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ผมอยากย้ำว่า อย่าง อย่างผมเนี่ย เพชรเหลือแล้วแต่ไม่สุ่มนะครับ คำแนะนำคืออย่าสุ่มนะ ใครมีตอนนี้อย่าเด็ดขาดนะครับ ถือว่าผมบอกชัดเจนแล้วนะ ห้ามสุ่ม จนกว่าตู้แคคเกอร์จะหมดครับ คุณเห็นวันเวลาไหม เนี่ยชัดเจนไหม ชัดนะ อีกหกวันนะครับ ยกเว้น บางคน อยากได้บูเลกับแคคเกอร์ อันนี้ไม่ผิดเลย สุ่มได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะ แต่มันสุ่มตัวใดตัวหนึ่งถูกไหม ถ้าใครอยากได้สุ่มเลยครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากได้นะครับ คำแนะนำเดียวก็คือรอบัตรดำหมด เพราะอีกแค่หกวันเองเท่านั้น ตามนี้นะ เออ และเธอมีคนถามว่าผมสุ่มไหม ผมสุ่มครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เออ ผมรอครับ ผมรอ รอให้ หมดบัตรดำไปก่อน แล้วค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าหลังบัตรดำหมด เอาง่ายๆว่า อ่า อีกหกวันใช่ป่ะ งั้นหมายความว่าสิ้นเดือนพอดี มันอาจจะมีแบบตัวละครใหม่มาบอกบอกก่อนหนึ่งวันน่ะ เออ แล้วเราค่อยไปสุ่มหนวดดำตอนนั้น ทีเนี้ยหนวดดำมันก็จะมีอยู่สองกรณีแล้ว กรณีแรกคือเช่นอาจจะสุ่มแบบ สามร้อย สี่ร้อย เพชรได้แล้ว อ่า กับอีกกรณีที่สองคือการันตีแน่นอน แปดร้อย แต่คำว่าการันตีเนี่ยมัน เจ็ดร้อยห้าสิบ มัน มันก็ได้ อ่า ตู้บัตรดำตัวใหม่แล้วไง เออ นั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็สุ่มนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รอเวลาให้ตู้ดำหมด ตามนี้นะครับ